การแข่งขันเสียงอูดว่าวดุ๊ยดุ่ยอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นครั้งที่ 9 วันสุดท้ายเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ ตลอดช่วงสายของวันนี้ที่ทุ่งโล่งหลังโรงน้ำแข็งตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้มีการแข่งขันเสียงอูดว่าวดุ๊ยดุ่ยอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นครั้งที่ 9 ซึ่งวันนี้จัดการแข่งขันเป็นวันที่ 2 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคม 2556 และในปีนี้ได้มีผู้นำว่าวลงแข่งขันทั้งสิ้นจำนวน 134 ใบอูฐซึ่งวันนี้ได้เริ่มต้นแข่งขันในประเภทอูฐสั้นก่อนในช่วงเช้า คือระยะของอูฐความยาวตั้งแต่ 90 เซนติเมตรลงมา โดยมีผู้นำใบอูฐลงแข่งขันในประเภทอูฐสั้นจำนวน 75 ใบ ส่วนในการแข่งขันประเภทอูฐยาว คือระยะความยาวของใบอูฐตั้งแต่ 100 เซนติเมตรขึ้นไป วันนี้มีคนนำใบอูฐลงแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 60 ใบ โดยการแข่งขันอูฐว่าวดุ๊ยดุ่ยกรรมการจะให้สัญญาณธงเขียวแดงเป็นเกณฑ์ในการปล่อยว่าวซึ่งธงแดงคือให้เตรียมพร้อม และเมื่อกรรมการยกธงเขียว คือให้ผู้แข่งขันนำว่าวขึ้นภายในระยะเวลา 30 วินาที มิเช่นนั้นจะถูกปรับฟาวล์และหากเกิดกรณีที่ว่าวหางขาด เชือกขาด หรือลืมบิดใบอูฐให้ผู้แข่งขันสามารถนำว่าวขึ้นใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง ส่วนการให้คะแนนการแข่งขันนั้นจะมีหลักเกณฑ์ 3 ข้อ คือเสียงต้องดังกังวาน เสียงคมชัด และการเปลี่ยนแปลงของเสียงอูฐว่าว โดยในวันนี้การแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนาน มีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมรับชมอย่างใจจดใจจ่อ ทั้งนี้ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาก็จะเป็นพิธีปิดการแข่งขันพร้อมมอบถ้วยรางวัลให้แก่ผู้ที่ชนะการแข่งขันในประเภทอูฐสั้นและอูฐยาว แบ่งเป็นประเภทละ 5 อันดับอีกด้วย โดยวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันเสียงอูฐว่าวดุ๊ยดุ่ยได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการร่วมกันอนุรักษ์การละเล่นพื้นบ้าน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งมีทั้งศาสตร์และศิลป์ให้คงอยู่สืบไปค่ะ